Blox Fruits รีวิวผลฟีนิกซ์ตื่นของหัวสับปะรดมันโก Passive Skill เราสามารถกดคลิกซ้ายเพื่อพุ่งไปโจมตีใส่ศัตรูได้ สกิล Z ตัวเราจะปล่อยคลื่นไฟไปข้างหน้า และถ้าโดนพื้นจะทิ้งไฟไว้ที่พื้น สกิล X ตัวเราจะกางวงฮิวรอบๆตัวเรา และจะฮิวเราอย่างรวดเร็ว แล้วศัตรูที่เข้ามาโดนจะโดน damage แทน แต่เมื่อเราถูกโจมตีเราจะหยุด heal สกิล C ตัวเราจะพุ่งไปด้านหน้าและจับศัตรูทุ่มลงพื้น สกิล F ตัวเราจะกลายเป็นร่างไฮบริด โดยสกิลทั้งหมดที่อยู่ในร่างคนยังจะใช้ได้ปกติ และเมื่อเราอยู่นิ่งๆ จะเป็นการทิ้งไฟลงมาที่พื้น และทำ damage ใส่คนที่อยู่ข้างล่างเรา สกิล V ตัวเราจะกลายร่างเป็นฟีนิกซ์และตอนแปลงจะทิ้งไฟไว้ที่พื้น และสกิลของเราทั้งหมดจะเปลี่ยนไป สกิล Z ในร่างฟีนิกซ์ตัวเราจะปล่อยคลื่นไฟไปข้างหน้า สาม อัน สกิล X ในร่างฟีนิกซ์ตัวเราจะกางวงฮิวเหมือนเดิม แต่วงจะใหญ่ขึ้นอย่างมาก สกิล C ในร่างฟีนิกซ์ตัวเราจะพุ่งไปจับศัตรูและทุ่มลงพื้นเหมือนเดิม เพียงแต่ตอนทุ่มลงพื้นจะทิ้งไฟไว้ด้วย สกิล F ในร่างฟีนิกซ์จะเปลี่ยนจากการบินเป็นการพุ่งไปจับศัตรูแล้วข่วนแทน